สวัสดีครับ ไปดูฟุตบอลที่ชอบวันละตัวกันครับ วันนี้ไปกันที่พรีเมียร์ลีกเหมือนเดิมครับคริสตัลพาเลซเจอกับลิเวอร์พูลแข่งในเวลา 3 ทุ่มครับ ไปดูความพร้อมของทั้ง 2 ทีมกันเริ่มจากคริสตัลพาเลซกันครับพาเลซเนี่ยมีนักเตะที่ต้องไปแอฟริกันเนชั่นคัพ2คนนะคุยาเต้กับวิลฟริดซาฮาครับถือว่าเป็น 2 คนสำคัญเหมือนกันนะส่วนที่เจ็บก็มีอย่างเจมส์ทอมกินกับแม็กอาเธอร์นี่แหละครับที่เจ็บอยู่ส่วนที่เหลือเนี่ยน่าจะพร้อมเลยครับทั้งพวกเอดูอาร์โอลิเซ่พวกนี้เอเซ่ชลุปพวกนี้พร้อมกาลาเกอร์ที่น่าจับตามองในฤดูกาลนี้ของพาเลซเนี่ยก็พร้อมครับ ไปดูทางฝั่งของลิเวอร์พูลกันบ้างครับลิเวอร์พูลเนี่ยไม่มี 3 คนแน่ๆเพราะไปรับใช้ทีมชาติในแอฟริกันเนชั่นคัพครับและเป็น 3 คนที่ค่อนข้างสำคัญด้วย ไม่มีบังโมไม่มีมาเน่ไม่มีเกอีต้าครับ ส่วนที่เจ็บอยู่ก่อนหน้านี้อย่างเดียโก้เนี่ยก็น่าจะยังไม่พร้อมแหละครับต้องเช็คฟิตเชมเบอร์เลนด้วยนะว่าจะพร้อมลงเกมนี้หรือเปล่าครับที่เหลือก็พร้อมว่าจะลงสนาม3แนวรุกเนี่ยไม่น่าจะหลุดไปจากนี้หรอกก็น่าจะเป็นในมินามิโนะเฟอร์มิโนโจต้าซึ่งก็ถือว่าเกมล่าสุดทำผลงานได้ดีนะครับยังไงแล้วเนี่ยวันนี้ลิเวอร์พูลต้องชนะด้วยแล้วก็ต้องชนะเยอะครับชนะแค่1ลูกเนี่ยไม่พอด้วยยังไงแล้วเนี่ยผมยังชอบที่ลิเวอร์พูลอยู่นะครับด้วยแรงฮึดจากเมื่อวานที่ผ่านมาแมนซิตี้เนี่ยไม่ชนะด้วยเกมนี้เนี่ยลิเวอร์พูลต้องชนะเท่านั้นครับเพราะฉะนั้นเชียร์ได้เลยลิเวอร์พูลส่วนใครชอบเดิมพันกีฬาทักเข้าไปพูดคุยสอบถามได้เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้แหละลองกดเข้าไปพูดคุยสอบถามได้เลยครับ